ปาดหอมห่วยดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ บ่คือ
เอาไปเอาไป
เอาลงพื้นดัง
พี่น้องครับคักขนาดครับเมื่อกี้มันหล่นเสียนะครับเอา
อ๋อเดี๋ยวบ่าววันเขาไปตัดได้
เอา
มันหล่นเฉยๆ
ก็ถ่ายไปเรื่อยเดี๋ยวเขาไปตัดเอา
อ่าสวัสดีครับ
อ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่ขู่สุขคนครับบ่าววันแซ่บนัวมาแล้วครับเอาครับพี่น้องมันก็ได้เนาะแซ่บมาสู่พี่สู่น้องกินคือเก่าครับกับบรรยากาศธรรมชาติติดบ้านนิดหน่อยนะพี่น้องกินกับเอกกับซ้ายครับวันนี้ครับผมอืมได้นี่ครับผม เมื่อกี้มันยังมีชีวิตแต่พี่น้องมันโดดเตาครับ ได้ซีนนะครับซีนติดมันครับพี่น้องย่างหอมๆจูแก้วจูแก้ว
มาแล้ว
อันนี้แก้วบีครับ
มาแล้วมาแล้ว
แก้วบีขมอำล้ำนะครับพี่น้องอันนี้แก้วบีสดครับผมอันนี้เป็นแก้วสม แก้วสมพริกขัวหอมนี่แหละครับผมจุกับแกบกับผักสดผักสดมีต้นใบกอกครับแล้วก็มีบักแตงบักแตงนี่น่าจะหลายปีหลายสัตว์แหละพี่น้องออกออกเหลืองเลย เลยครับผมตัวนี้เป็น ผักผักยังก่อนนี่
ผักกาดขาว
ผักกาดขาวครับผักกาดขาวตัวนี้โอ้บอกมาแล้วก็คอแห้งนะครับอืมเอาไหมเอาไหมเอาไหมคอแห้งคอแห้ง
เอายกแม่กินนั่นน้ำก้อนค่อยกินตอน
โอ้ยขัดขนาด ซอยเลยดิครับพี่น้อง ซอยกินข้าวเขียงเลยครับบัดนี้ครับ ผมซอย เอาซิมันก่อนดีกว่าพี่น้องท่านเลยอืม ป้าเป็นตะหย่ำยากเลย
มันหนา
น้อง อืม
พูดถึงเขามีผักพวกผัก
อืม
ตอนนั้นละวันนะเอ้ยไม่ใช่แบบ
แซ่บเจียว
ผักอะไรนะผักแล้วอย่างนะเจ๋วเลยอะ
เครื่องบดไม่ขยับเลย
ได้ชอบกินทานมากเลยอะ
เที่ยวเที่ยวยำเครื่องสมองอย่างนี้มาแหละ
ยำโดนหลาย
ยำเครื่องสมองแล้วก็ยังซื่อๆอยู่
อืม
ต้นบาง
ห้องไห้อีหลีเสือห้อง
อืม
ๆดีเดี๋ยวให้กิน
ไห้อีหลี
คนที่มันชอบเลยนะเนี่ยเราแล้วมันก็มากินด้วย นี่กันที่
เอาชิ้นใหญ่มากเลย บดไม่ขาดปลาพี่น้องเลย
ว่าว่า
ชิ้นใหญ่ไหม
อืม
วันนั้นจะมาให้พ่อกิน
อืม
เอาข้าซื้อหน่อย
มันก็เป็นนุ่มเหมือนหมูกระทะเท่าไหร่เนาะ
อืมคนละอย่าง
เจ๊
อืม
คนละแบบอร่อยคนละแบบ
หมูกระทะมันก็เป็นหมูหมักอันนี้เป็นเราเนื้อ
อันนี้มันเสือห้องไห้ ห้องไห้อีหลีครับ ท่านผู้ชม
เสือไม่ร้องไห้แล้ว
เสือไม่ร้องเสือไม่ร้องไห้เรา
เราร้องไห้
เสือบ่ห้องนะครับ
อืม
คนกินห้องแท้ๆครับ
ปลา
แบบไหน
จวดจาดปาดบึ้มด้วยครับพี่น้องเอ้ย อืม ตรงนี้จะ เคี้ยวง่ายหน่อย มันไม่มัน
มันไม่ติดมันมากไงมันมีเนื้อ
เลือดสาดเลยอะพ่อ
มันเนื้อล้วนพวกนี้เนื้อก่อย
อ๋อ
เนื้อย่างมันต้องติดมันแซ่บ ต้องไปเลือกตรงมันมันเอามาย่าง
นี่ อืม
ก็จะตอนแรกนึกว่าฟุก
ปุ๊บเอ้ย
อยู่ไกลๆอ่ะ ไหนอ่ะ
มันต้องยังสี่นี่ครับหม่องแซ่บอยู่นี่
ปอกห่อนทองเลย
นี่สิเป็นแบบ
เยี่ยมแรง มีเดียมแรของแท้
สดๆเนาะ
อืม
นี่
ไม่ใหญ่หลาย
นี่นี่มองนี่มองแซ่บ อืม
สี่
อืม
ชูนิ่มๆไม่พอ
อืม อืม มันจะนิ่ม
ก็
แตงอย่างนี้เป็นที่วะ
แต่งร้านเนาะแต่งตำส้ม
อืม
แต่งร้าน
ถึงบ่ครับเอา เดี๋ยวได้หยาบๆแต่ส่วนกันเฮาโอ้ก็หยาบดีเด้อครับพี่น้อง อันจังซี่นี่นิ่มดีขนาดครับ นี่นิ่มดีขนาดเลย
เต็มแรง
อืม
พริกพริกพริกว่ะ เขาพี่แบบพริกพริก ดีตา
พี่วัดลองดูดิ
กินไปกินมากก็อยากกินห้องให้แทนเสือ
<laughs> ห้องแทนเสือแล้ว
พี่น้องครับมันนี่หยาบจังหน่อยดิพี่น้องโอ้ยคักขนาดเลยแต่มัน
ถ้าแคลก็ดีนี่ยากเลย
ใช่
ดีว่าแคลดี
เพื่อนลองดูตรงนี้เชื่อผมนี่ นิ่มมาก
ตรงดิบอะนะ
มันไม่ดิบหรอกผมใช้ไฟแรงเราก็ย่างอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้
ไม่ปกติปกติก็ใช้ปกติก็ดิบอยู่แล้วล่ะถ้ามันแบบเงี้ยถ้ามันสุกเกินมันเหนียว
ใช่
เนี่ยลองดู
ผัดพริกแกง นี่
อืม อืม แต่มันติดมันอย่างนั้นมันนี่หอมเนาะ
อืมมันต้องเอาติดมันนี่เอาเนื้อให้หลาย
หอมมัน
มันแถบบ่มี
อืม
บอกเขาเนื้อย่างเนื้อก้อย
อืม มันติดมันอย่างนี้ อืม
วัดเทปอะไรมาดิ
โอ้ ยำดีขนาดเลยพี่น้องเลย อืม
กินไปกินมาถือว่าโอเคครับ
นี่ครับ
อืม
ดำๆยังไงกันนะ
น้อย แกง
อืม อืม
เผ็ดอยู่แป๊บนึง
เผ็ดเผ็ด เจ้าเผ็ดมันมาเลย
เผ็ดอยู่แป๊บนึง
มันฉ่ำเหรอ เนี่ย
มันพี่เจ้าเผ็ดแซ่บเผ็ดเผ็ดเผ็ด
นี่นี่สุกๆฝั่งนี้พี่วัดสุกฝั่งนี้นี่
เออ
นี่
ได้แป๊บนึงเผ็ดเผ็ดดูพักก่อน
ผมไม่ค่อยถนัดครับ
อันไหนมันเผ็ดอันนี้เหรอ
ผมไม่ค่อยถนัดครับ
อืม
อืม
จิ้มขมอำลำ
อืม
เปรี้ยวเนื้อเสือห้องไห้บ่ได้พี่น้องได้เนื้อ ได้เนื้อเป็นเนื้อ เนื้อขาบ่ เนื้อฟ้าขางนะพี่น้อง มาย่างครับบ่ติดมันมันได้ติดมันก็สิหอมดี หาบ่มี ไปสาย
อ้าวแล้วแพ้เขาไม่กินด้วยเหรอเนื้อ
แต่ไม่กิน
อ๋อ
ทางนี้แล้ว
อืม มันจะแน่ก๋วยเตี๋ยวมันมีก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกที่ทำขายในกรุงเทพอะว่าเอาเนื้อดิบๆวางลงไปเลยแล้วก็เอาน้ำ
ใช่อันนั้นจะนุ่ม
เอออย่างนั้นแล้วนุ่มเลยอะ
ก็นุ่ม
เนื้อสันนั่นน่ะ
ก็แบบเมื่อวานนี่ไงที่ที่น้าทำอ่ะ
สันในนั้นน่ะ
เอออันนั้นน่ากินมากเลย
เอานี่
น่าจัดไปแล้ว
เมื่อวานนี่ไงน้าทำ
สันในของหวาน
อืม
อืมเอานี่
เนื้อต้องรู้จักเนื้อให้ถูก
ครับ
อย่างนั้นกินเนื้อไม่อร่อยหรอก
เออถ้าคนกินต้องต้องรู้เลยส่วนไหนเป็นส่วนไหนกินส่วนไหน
เอา จัดตรงนี้
อืม
เนี่ย ช้ำๆเนี่ย
อะไรอ่ะ
อื
ไม่ทางเล็กเลย
ม
ใหญ่ขนาดนี้ไม่ไหว
ก็สนใจ
พ่อนานแล้วเคี้ยวนานไปแล้วนะพ่อ
พ่อแบบว่าแล้วพ่อไปกินต่อจริงไอ้ก็อย่างนี้หมดเลยไอ้ก็ยังเคี้ยวอยู่ยังเยอะหมดอยู่ พูดไปไหนอะ
ไม่โทรสั่งเขาไว้เนาะ
โฟกไม่ได้โฟก
ฟุกกินข้าวมาเลยฟุก
อืมเราได้กินอะไร
มา เหมือนมาทำอะไรกินนะเมื่อกี้เนี่ยเห็นแบบ
เมื่อกี้เมื่อกี้ยืนกินข้าวเหนียวกับหมูย่างอ่ะ
เออ อ่า เบนไม่อยู่บ้านเหรอ
ไหว้เหมือนหมูกับแม่
อ่ะเห็นถ่ายรูปลงเฟซอยู่เป็นภาพเก่าไม่รู้ ยังภาพเขาไหว้รถไหว้อะไรอ่ะ อ๋อ
โอ้ขักขนาด
แก้มอยู่ไหนลูก
ใช้ขนมอ่ะ
เดี๋ยวรถก็จะออก
อยู่ใช้ขนม โอเค
อืมฝูงบินตำไหม
อ่ะแม่วันนี้เขาปาร์ตี้ไหนต่อเดี๋ยว ที่เดิมเหรอ
ไปที่วัด วัดโคกล้อ
อ๋อ
เปลี่ยนขึ้น เอียงแล้วบัดนี้ ยับเข้ามาทำไม หย่ำคำใหญ่จั่วจั่วเบิ่งจะคำหนึ่ง
ติดฟันมันเอง ติดแขว
เฮ้ยอื้อหือตกใจ
มันนั่นไปไปเลย
ไฟมันเริ่มกินหน่อย
อืม
เฮ้ย โอ้ยบักจอนฟัน
ก็
เกือบเกือบ เกือบแล้วพี่น้องเอ้ย เกือบมันเอาไปเครื่อง โทรศัพท์เข้าไปพร้อม ย่อยย่อยย่อยยากขนาดนี้
พยายามกินไฟเบอร์ด้วย ก็มันมีแต่เนื้อไม่มีไฟเบอร์พ่อ
ที่ใบเลย
ใบประกอบไง
มันเหมือนใบขี้เหล็กเลย
เอาลองชิมดูสิล่ะว่ารสชาติเป็นยังไงใบมะกอก
เอาลองดู
มันจะหอมหอมเปรี้ยวๆหน่อยๆ
อืม
ฝาดนิด
เอา
เราต้องลอง
ๆห่อกับหมูน่ะเอ้ยห่อกับเนื้อน่ะ
อืม
โอ้ขนาด เหนียวดีขนาดพี่น้อง
คนคนมัน คนอยาก
หมากับมาวนใส่วนขวาอยู่
มันอยาก มันอยาก โอ้ลมเย็นมากเลย
อืม เย็นสวยๆไปนะ
ตรงตรงนี้ตรงนี้เย็นดิ
อืม ไม่ค่าอะ
ทำไมตรงนั้นมันไม่ร่มแล้วอ่ะ
อะไร
ตอนนั้นที่นวาก็ไปทำกินตรงนั้นน่ะ
โอ้โห แดดส่องเที่ยงบ่ายวันนี้จะร่มได้ไงลูก
มันใบใหม่หล่นหมดแล้ว
มันต้องช่วงเย็น
อ๋อ
กับช่วงเช้าตรงนั้นน่ะ
มันต้องมีน้ำแล้วแถบนั้น
กินก่อนแม่กินก่อนแล้วค่อยมานั่งกิน
มันบ่มีน้ำแล้ว มันก็เลยเห็ดให้ใบใหม่มันนั่น
หาแรงแล้ว
บ่เขียวเต้งสวนลงอ้วนน่ะเขียวดีขนาดเราสิรดน้ำตลอดมั้ง
อืม
สวนมึง
ต้องหดละลำไยก็ราดสารแล้ว
นี่ก็มึงนี่ก็เขียว อยู่หรอบ่
ฮะ
อยู่ไป
อยู่แล้ว
อยู่จริงนี่
อยู่เลยจ้ะ
อืมหยาบพี่น้อง แต่กะพอหย่ำอยู่ครับหย่ำไป บริหารกาบ ผู้เฒ่าผู้เฒ่าขอแจวองพี่น้อง
ว่าที่อ่านกลับ
คุณงัดใส่งัดขวอยู่อืมเอาเบิ่งแล้วก็จัดได้พี่น้องเด้อ แซ่บๆครับผมจุกับบรรยากาศชิวๆฟินๆครับฮ้อนๆนะพี่น้อง วันนี้ก็สิไปเล่นน้ำต่อครับจะได้ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์น้ำด้วยครับพี่น้องวันนี้บวันกับพี่เอกกับซ้ายกับสีขอลาพี่และน้องไปก่อนครับสวัสดีครับ